คุณผู้ชมนะครับที่แลกเปลี่ยนเข้ามาผ่านทาง Facebook และ
อืม
Twitter นะครับพี่เดียวมีอะไรทิ้งท้ายไหมฮะ
พูดข่าวไปไม่แน่ใจว่าเสียงได้ยินหรือเปล่าเห็นฝ่ายปกครองอบตท่านหนึ่งใช่ไหมเขาทำความดี คนทำความดีทำดีเนี่ยต้องชื่นชมกัน ผมเลยนึกถึงกรณีหนึ่งณตอนนี้เนี่ยมีผู้เสียหาย ราวๆประมาณสักแปดคนนะเขามาร้องเรียนกับผมอยู่กรณีเรื่องของที่ดิน คือเป็นเจ้าของที่ดินนะฮะหลายๆเจ้าฮะ แล้วก็เขาได้ให้นายทุนคนหนึ่งนะครับ เพื่อมาเช่าที่ดินรวมๆแล้วเนี่ยหลักสองร้อยไร่ขึ้น แต่ว่าณตอนนี้เนี่ยนะคือว่าเจ้าของที่ดินแต่ละคนนะครับน่าจะอายุเจ็ดสิบปีขึ้นเพราะว่าสัญญาคือยี่สิบปี และในสัญญาคือว่าระบุไว้ว่าต้องมีการ จ่ายเงินเท่าไหร่ห้าปีครั้งหนึ่ง แล้วหลังจากที่ว่าสิ้นสุดยี่สิบปีแล้วคุณก็ต้องทำสัญญาตรงที่ว่าคุณต้องไปกลบที่เขาเพราะณตอนนี้ก็ที่ปัจจุบันคือว่าถูกขุดเป็นร่องอยู่ ผมปรากฏว่าพอครบปีไปแล้วฮะคือนายทุนอย่างที่ว่ามาทำการเช่าที่ดินฮะ ไม่ยอมจ่ายเงิน โอเคอาจจะอ้างในเรื่องของสถานการณ์คุยอะไรก็แล้วแต่สุดท้ายแล้วทางด้านของผู้เสียหายนะฮะที่ว่าเป็นเจ้าของที่ดินเนี่ยเขาก็ทำหนังสือไปที่อำเภอ ตาคลีนะฮะจังหวัดนครสวรรค์ ไม่นานครับ ปลัดอำเภอฮะคุณอนุวัฒน์ครับโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลกับผม ทันที นี่คือตัวอย่างครับของ ฝ่ายปกครองเนาะคือทำหน้าที่ที่แบบว่า ฝ่ายปกครองคอยดูแลทุกสุขของประชาชนแล้วก็พยายามสอดแสวงหาและคลี่คลายความทุกข์ให้กับประชาชนแล้วแบบนี้เนี่ยบ้านเมืองถือว่าจะจะจะดีมากยิ่งขึ้นเลยนะต้องชื่นชมหน่อยปลัดอนุวัฒน์นะฮะผมเนี่ยเดี๋ยวรอที่จะมีการสัมภาษณ์ท่านอยู่แล้วก็กรณีของผู้เสียหายหลายๆคนที่เกิดขึ้นด้วยนี่ถือว่ายกเป็นตัวอย่างแล้วการแก้ไขปัญหายังไงถ้าเกิดจะนัดไปแก้ไขปัญหากันไปเคลียร์กันนะฮะ ไปที่อำเภอคงไม่ได้เพราะสถานการณ์โควิดเนาะผมก็เลยบอกว่าอย่างนี้ถ้าเกิดว่าจะแก้ปัญหา ใช้วิธีทางออนไลน์ก็ได้เพราะอย่างเมื่อวานนี้ผมก็เป็นพิธีกรงานเซ็น เอ็ม โอ ยู ฮะทางออนไลน์นะระหว่างกระทรวงอวแล้วก็ไทย พี บี เอส ด้วยเดี๋ยวนี้ออนไลน์ได้ส่งไปส่งกลับกันมาได้
อืม
เพื่อให้แก้ไขปัญหาได้อย่างดีแล้วก็ปลอดภัยที่สุดนี่นะฮะต้องขอบคุณด้วยนะฮะปลัดอนุวัฒน์ครับที่ทำหน้าที่ฝ่ายปกครองฝั่งในอำเภอครับนะหรือว่าในชั้น ด้านบนขึ้นไปฮะว่าเจ้าหน้าที่ของท่านนะฮะทำหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยมจริงๆเลยนะครับ
อ่า หมดเวลาแล้วนะครับเดี๋ยว อย่างที่ได้เรียนก็คือว่าวันนี้ไทย พี บี เอส ถ่ายทอดสดกีฬาโอลิมปิกนะครับ ก็อาจจะงดเว้นรายการมารายการไปนะครับก็รับชมกีฬากันได้นะครับวันนี้มีมวย หญิงนะฮะแต้วสุดาพร
อืม
กำลังจะลุ้นเหรียญต่อไปเป็นรอบรองก็รอบรองเขาเรียกรอบชิงเหรียญเงิน นะครับถ้าชนะได้ก็ ก็จะไปเข้าชิงนะฮะ ก็รอติดตามกันนะครับหมดเวลาแล้วนะครับล้มวงข่าวนะครับรายการคุยข่าวแบบสบายๆเป็นกันเองขอบคุณทีมงานขอบคุณนักจัดรายการขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านด้วยเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ